ล่าสุดนะคะทางด้านของชาวบ้านทหารได้สร้างฝายชะลอน้ำนะคะเพื่อป้องกันภัยแล้งและมีการอนุรักษ์พันธุ์ป่าสร้างการรับรู้ให้กับนักเรียนและชาวบ้านให้เข้าใจถึงสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ ที่บริเวณลำน้ำยัวหมู่บ้านพระมลอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางด้านของโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษาได้ร่วมกับชาวบ้านพระมลอและทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำค่ะเพื่อกักเก็บน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้งมีการอนุรักษ์พันธุ์ปลาและใช้แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรค่ะ
โดยกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับก็ได้มีการติดตามสภาพอากาศร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพบว่าในปี 2564 นี้ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับซึ่งจะทำให้อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมก็จะมีอากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็แห้งด้วยนะครับความชื้นในอากาศก็จะมีน้อยแล้วก็มีอากาศร้อนจัดในบางวันโดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบนก็บ้านเราเลยสิครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
และเพื่อให้การเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี 2564 นี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องค่ะกับมาตรการการรองรับสถานการณ์นะคะขาดแคลนน้ำฤดูแล้งทางโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษาได้สร้างการรับรู้ให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ให้สามารถเข้าใจถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่รวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วมค่ะในการใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อให้ชุมชนนั้นได้ใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ